ช่วยสวัสดีทุกคน วันนี้จะพามาดูบรรยากาศรอบๆร้านนะครับ เป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ ประมาณห้าโมงเย็น นี่ นี่บรรยากาศภายนอกนะครับ ไม่มีแดดแล้ววันนี้อ่ะเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างใน นี่ พามาดูบ่อปลาก่อน นี่ครับ นี่ครับ ปลาคาร์ฟบ้านเรานะฮะ อุดมสมบูรณ์นะครับ อ้วนท้วมทุกตัวโอ้โหตัวนี้แม่งตัวใหญ่ว่ะ ตัวนี้ใหญ่มากเลย ตัวมันโตขึ้นมากเลยนะ ตอนนี้ผมมาแรกๆนี่มันยังแบบ มันไม่ใหญ่ขนาดเนี้ย โตโคตรไว นี่มีมีปลาดุกด้วย มันปลาอะไรวะ ปลานิล <laughs> ใช่ไหมมองไม่เห็นปลานิลหรือปลากระดี อ่ะดูปลาเสร็จแล้วไปเข้าไปข้างในข้างในดีกว่า ช่วยไม่มีลูกค้ากำลังดูของอยู่ นี่นี่ เข้ามามุมแรกก็จะเจอกับสิ่งนี้นะครับ ตู้ นะครับมันก็จะเป็นของ เบรกนะครับ มีทุกอย่างที่ต้องการ ตู้ถัดมาก็จะเป็นพวกล้อนะครับของอามินิ ข้างล่างก็จะเป็นของไบเกอร์ครับ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของอ่าแผนกจัดซื้อนะเขาจะนั่งกันตรงนี้กัน ก็จะมี น้องน้ำ แล้วก็น้องปุ้ยนะครับคนสวยของร้านเรา มองกล้องหน่อยเร็ว เร็วมองกล้องหน่อย เออโสดไหมโสดไหมบอกบอกทุกคนหน่อย
โสดค่ะ ยืนขึ้น
โสดไม่รู้ว่าไปสืบเอาเองนะ <laughs> อันนี้ก็เป็นตู้ของอ่าแซดครับซิโดนี่ครับกระจกก็จะอยู่ทางด้านนี้กระจกก็จะมีกระจกหลายแบบให้เราเลือกเลย บูธบิดกระจกก็มีนะครับ นี่ซิโดนี่นะครับ นี่
คุณก็แสนดีพอเวลาที่เข้ามาผมก็สัมภเวสีวอกวนทุกวันสับสนทุกทนไร้ตัวตนยังกับผมไม่ใช่คน เป็นคนสำคัญเวลาเขามีปัญหามึงไม่ใช่
อันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับของซิโดนี่
เขาดีกันมึงก็ไม่ต่างจากหมารอแฟนเขาหลับเขาถึงจะโทรมาหามึงเป็นขอทานขอเสียเวลามันไม่ใช่ความรักมันคือความเวทนาคนที่มาทีหลังแล้วมันไม่ดังกว่าคนที่มาทีหลัง
ไปเราไปดูทางด้านนู้นกันบ้าง นี่นะ นี่ก็จะเป็นตู้ที่เอาไว้ เก็บปลอกแฮนด์นะครับก็มีหลายแบรนด์ให้เราเลือก อันนี้ก็เป็นพวกงานนะครับคาร์บอน มีทั้งสับแล้วก็ขายขาด มาไปดูข้างในกันก่อน อันนี้มุมของเซลล์ เมื่อวานไลฟ์สดกับพี่บาสไปนะขายไปเยอะเหมือนกัน ของเซลล์เยอะเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะทยอยเคลียร์ตรงนี้ออกนะครับแล้วก็เอาพื้นที่ไปใช้ทำกิจกรรมกัน อ่ามาข้างใน ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าส่วนของเคาน์เตอร์นะครับก็จะเป็นแผนกต้อนรับนะครับแล้วก็แคชเชียร์นะครับจะอยู่ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันครับ นี่ให้ดู นะครับ เนี่ยก็จะเป็นมุมของอ่า Mister Balon Product นะครับเป็นผลิตภัณฑ์นะครับสินค้าของร้านเรานะครับที่เรา ผลิตและทำขึ้นมาเองนะครับมีทั้งของเวสป้าแล้วก็แลมเบร็ตต้าเลยนะฮะ เยอะมาก มุมนี้ก็จะเป็นมุมของอ่า product ของร้านเรานะครับที่เป็นของ New Lambretta นะ ก็มีหลายอย่างนะครับให้เลือก นะครับโช้ค อ่ะให้ดูฝั่งนู้น อาจจะให้ดูรอบๆก่อน นะ นี่ นี่ มุมนี้คลังแสงนะฮะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของล้อนะครับ ล้อแต่ง พามาดูท่อกัน ในตู้นี้ก็จะเป็นพวกระบบไฟนะครับพวกไฟแต่งนะครับไฟเลี้ยวไฟสปอตไลท์ โคมไฟหน้า นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นตู้ของ ชิลบังลมนะครับ windshield จะมีทั้งงานภายแล้วก็งานนอกนะ นี่ครับเป็นส่วนของเบาะอันนี้จะมีคนให้ความสนใจเยอะมากครับเบาะ เบาะนี้เรามีให้สั่งนะครับราคาพันเจ็ด มีสำหรับรถทุกรุ่นเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูทาง ฝั่งนู้นกันบ้าง นี่ก็จะเป็นมุมของอ่า สินค้าที่เอาไว้สำหรับ service นะครับก็จะเป็นพวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายกรองอากาศ แบตเตอรี่ มีให้เลือกเยอะครับหลายแบรนด์นะครับอยากได้แบบไหนก็บอกกันได้ พอเข้าไปตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องรับรองนะครับ ลูกค้าที่เอารถมาทำที่ร้านเราเนี่ยก็จะเข้ามาตรงนี้ต้องมานั่งรอที่นี่ มีน้ำดื่มให้นะครับน้ำดื่มฟรีนะครับหยิบได้เลย เย็นๆ
I'll probably need to skip P I tomorrow if I want to get this thing done. I just skipped that class.
ดูห้องช่าง
I don't have a choice, do I?
นี่ก็จะเป็นในโซนของห้องช่างนะฮะ นี่เป็นห้องช่างนะครับเป็นห้องแอร์ ที่เอาไว้ทำรถโปรเจกต์นะครับเดี๋ยวไปดูข้างนอกกัน อันนี้รถรถสปรินสีขาวนี่เป็นรถของพี่ปั๊บนะฮะพี่ปั๊บเป็นลูกค้าประจำของร้านเรานะ นี่เอามาทำระบบเบรกครับ เป็นรถที่แต่งเต็มมาก นี่เจ้าของอยู่นี่
He doesn't know what he's talking about.
แต่ตรงนี้ก็ไม่เป็นไร ถ้าเราจะปรับให้ไอ้นี่มันตึงเลยอะล้อจะหมุนไม่ได้ ไม่ได้ เพราะไอ้นี่มันตึงก่อนไงมันมันสาย
พามาชมกันแค่นี้นะสำหรับร้านเรานะครับตั้งอยู่ที่ซอยลาดพร้าวแปดสิบเอ็ดนะครับใครอยู่ใกล้เคียงนะก็แวะเวียนเข้ามาชมกันได้นะฮะ สำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะครับที่ไม่เคยมานะครับก็ฝากร้านเราไปด้วยนะก็ วันนี้พามาดูนะครับใครที่ไม่เคยมานะ อ่าโอเคครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ